ครับ อ้าวมาแล้วนะฮะ free spin นะฮะโบนัสนะฮะ โอ้โหสวยงามนะฮะ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่เพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมของค่ายสล็อต พี จี นะฮะตำนานมังกรนะครับมาอยู่กับช่องสล็อตบูมของเรานะฮะวันนี้ผมก็ถือทุนมาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมโอ้โหทุนน้อยนะฮะ ห้าร้อยนะฮะ มาห้าร้อย จัดเบ็ดยี่สิบเจ็ดบาทแม่งไปเลยไม่สนโลกแล้ววันนี้ ดูดีห้าร้อยบาทจะแตกเท่าไหร่นะครับผมเกมนี้นะฮะ ตำนานมังกรนะฮะเป็นเกมของค่ายสล็อตพีจีนะครับ อ้าวมาแล้วนะฮะ free spin นะฮะโบนัสนะฮะ โอ้โหสวยงามนะฮะกระดิ่ง ระฆังสั่นมาแล้วนะครับโอ้โห มาบอกแล้วนะฮะพี่เพื่อนคนไหนนะฮะอยากเล่นเกมตามผมนะ อ่านรายละเอียดได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะฮะหรือกดติดตามช่องสล็อตบูมของเราไว้นะครับ โอ้โหมาออกหน้าปลาทองนะครับมาขอหน่อย รอบนี้ขอหน้าปลาเงินหน่อยนะฮะ ปลาสีเงินมา มาหยุดหน่อยโอ้โหหยุดจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนเอาเรื่องนะครับเกมนี้นะฮะยังแตกดีอยู่เหมือนเดิมนะฮะเป็นตำนานเกมของค่ายสล็อตพีจีอีกหนึ่งเกมนะครับพี่เพื่อน บวกสองไปดิมา ได้อีกห้าครั้งนะฮะการหมุนโบนัสที่เหลือนะครับ มามามาลุ้นกันนะฮะมาแปดร้อยสิบบาทยังดี อย่าลืมนะครับพี่เพื่อนๆคนไหนนะฮะรับชมคลิปของผมนะฮะกดติดตามช่องสล็อตบูมของเราไว้ด้วยนะครับ อ่าหน้าปาเงินมาฮะ หรือถ้าอยากได้เทคนิคการเล่นดีๆจากผมก็อ่านรายละเอียดได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะจ๊ะ บอกเลยไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับพี่เพื่อน เฮ้ยขอปลาทองหน่อยสวยงามลูกโอ้โหเอาเรื่องแบบนี้ มีเฮนะครับพี่เพื่อนๆแบบนี้นะฮะรางวัลทั้งหมดเพิ่มระดับขึ้นมาแล้วนะจ๊ะโอ้โหบวกการหมุนมาอีกสองครั้งนะครับ สุดจัดนะครับบอกแล้วผมมีเทคนิคการเล่นดีๆนะฮะมาแนะนำพี่เพื่อนๆนะฮะ เพียงแต่ท่านนะฮะอ่านรายละเอียดได้ที่ด้านล่างคลิปเลยมา เหลืออีกสองหมุนมา โอ้โหสวยงามนะฮะแบบนี้ มามามาสวยๆหน่อยลูก แจ่มนะฮะเกมนี้มาแค่นี้ก็ถือว่าหวานเจี๊ยบแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนมาลุ้นเงินรางวัลรวมกันนะครับ อ่าบอกแล้วนะเรามีเทคนิคการเล่นดีๆนะฮะมาแจกพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ อ่านรายละเอียดได้ที่ด้านล่างคลิปนะฮะหรือกดติดตามช่องสล็อตบูมของเราไว้นะฮะ โอ้โหจะมาให้เหรอโอ้โหสวยงามแบบนี้มาระฆังสั่นอีกแล้ว ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับพี่ๆเพื่อนเกมนี้นะฮะ free spin ไม่ได้เข้ายากมากมายนะฮะมีทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะฮะถือมาหนึ่งร้อยก็เล่นได้นะครับพี่เพื่อนเพียงแต่ท่านเดิน bet ให้เป็นนะครับ โลภมากลาภหายได้เหมือนกันนะฮะมีเป็นแสนก็หมดแสนได้นะครับพี่เพื่อน มารอบนี้จะได้ปลาทองอีกไหม โอ้โหอีกนิดเดียวเองนะฮะ มาเหลือหมุนสองครั้งนะฮะรอบนี้ได้น้อยมากเลยนะไม่เป็นไรนะ มาขอปลาทองหน่อยมา การหมุนจะได้เพิ่มระดับขึ้นมาหน่อย โอ้โหไม่ได้ปลาทองนะฮะรอบนี้ไม่เป็นไรนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะรับชมคลิปของเรานะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องสล็อตบูมของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะฮะ โอ้โหเกินไปโบนัสเข้ามาอีกแล้วนะฮะเกมนี้โอ้โหจะโชคดีไปไหนเนี่ยมา มาลุ้นโบนัสห้าหมุนกันนะฮะ ถ้าได้ตกลงไปกับปลาสองตัวนี้โอ้โหมีเฮนะตอนนี้ปลาทองมาแล้วนะหนึ่งตัวนะครับ มา ปลาเงินปลาทองคู่กันมาลูก มามาลุ้นปลาเงินนะครับโอ้โหมาลุ้นปลาเงินโอ้โหเตลิดหนึ่งช่องนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็บวกมาแล้วนะฮะ มา ขอการหมุนเพิ่มระดับหน่อยลูกหยุดปลาเงินปลาเงินเนี่ยโอ้โหปลาทองอีกแล้วไม่ได้นะแบบนี้ มาขอปลาเงินหน่อยลูก จอดหน่อยจอดแบบสวยๆโอ้โหไม่ถึงนะครับ มาลุ้นเงินรางวัลรวมกันนะฮะรอบนี้นะว่าจะได้สักเท่าไหร่กันนะ สี่ร้อยแปดสิบหกบาทนะครับพี่เพื่อน โอ้โห ใครที่อยากได้เทคนิคการเล่นดีๆมามารับชมคลิปของเรานะครับพี่เพื่อน และกดติดตามช่องสล็อตบูมของเราด้วยนะครับอ่า อาการหมุน free spin เหลือหนึ่งครั้ง เหลือหนึ่งครั้งโอ้มาอีกแล้วมา กระดิ่งสั่นมาอีกแล้วแบบนี้ ไม่ลุ้นตลอดเลยแบบนี้ ปลาทองไปดิลูกสวยงาม โอ้ไม่ถึงปลาเงินนะครับ ไหลไหลมาสวยงามนะฮะปลาเงินออกมาจนได้นะครับอย่างนี้ก็สวยสิครับหวานเจี๊ยบ รางวัลทั้งหมดเพิ่มระดับขึ้นมาอีกแล้วนะฮะโอ้ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่รับชมคลิปของเรานะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องสล็อตบูมของเราไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้เทคนิคการเล่นดีๆเราก็มีแจกนะฮะเพียงอ่านรายละเอียดได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยตกปลาเงินโอ้เตลิดหนึ่งช่อง มาปลาเงิน ปลาเงินหรือปลาทองได้โอ้โหไม่เข้าให้เลยนะฮะรอบนี้เหลือหมุนอีกหนึ่งครั้งนะ ไม่เป็นไรนะฮะเราถือว่าเราบวกมาเยอะแล้วนะครับพี่เพื่อน โอ้โหมาลุ้นเงินรางวัลรวมกันนะโอ้โหไม่ตกปลาให้เลยนะครับ เงินรางวัลรวมนะฮะสองพันห้าสิบสองบาทนะครับพี่เพื่อนโอ้โหวันนี้ผมก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ะพอแล้วนะฮะพอสมควร ได้แล้วนะครับ ยังไม่จบอีกเหรอโอ้ โอ้โห จบจนได้นะหมุนโบนัสไม่เข้าให้นะครับพี่เพื่อนตอนนี้ผมก็บวกกำไรมาเยอะแล้วนะ หกพันกว่าบาททุนห้าร้อยนะครับพี่เพื่อนวันนี้ต้องขอตัวลาพี่เพื่อนไปก่อน นะครับอย่าลืมเลยนะ รับชมคลิปของเรากดติดตามช่องสล็อตบูมของเราไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ